สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเคลียร์คัดชัดเจนค่ะกับดิฉันนันทิยาจิตตโสภาวดีนะคะการค้าขายยุคนี้ไม่เหมือนกับเมื่อก่อนนะคะเมื่อก่อนนี้คุณจะต้องมีหน้าร้านคุณจะต้องมีต้นทุนของหน้าร้านคุณถึงจะขายของได้แต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านไม่จำเป็นต้องมีค่าเช่าคุณสามารถที่จะขายของได้ทุกที่ทั่วโลกเลยค่ะนี่เป็นทั้งข้อดีเป็นโอกาสและว่าในที่น่าสนใจก็คือเป็นความท้าทายด้วยนะคะเพราะว่าการค้าขายในยุคนี้เนี่ยคู่แข่งทางการค้าไม่ได้มีแต่เฉพาะในประเทศเท่านั้นคู่แข่งทางการค้าของผู้ประกอบการมีทั่วโลกค่ะเพราะฉะนั้นจะทำอย่างไรที่จะทำให้การแข่งขันเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมวันนี้จะคุยในเรื่องนี้กันกับแขกรับเชิญของเรานะคะท่านเป็นสมาชิกวุฒิสภาแต่ว่ามีประสบการณ์ในด้านของธุรกิจที่จะมาเปิดแง่มุมตรงนี้ที่น่าสนใจกับคุณผู้ชมนะคะวันนี้ขอต้อนรับดร.ชญาน์นันท์ ติยะตระการชัยท่านสมาชิกวุฒิสภาสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหนิง สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
อาจารย์คะวันนี้คงจะได้ขอความรู้จากอาจารย์แล้วก็มุมมองของอาจารย์กับเรื่องนี้เพราะว่าคนพูดถึงแอปพลิเคชันข้ามชาติกันเยอะมากๆเลยนะคะ
ฮอตมากค่ะ
ฮอตมาก
ใน 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมา
ใช่ค่ะฮอตมากแล้วจับตามองและรวมถึงอาจจะมองในเชิงของความน่ากังวลด้วยแต่ก่อนจะไปคุยถึงมุมนั้นเนี่ยขออนุญาตเรียนถามอาจารย์ก่อนก็แล้วกันนะคะอยากจะให้อาจารย์ได้เล่าถึงเรื่องราวของตัวเองนิดนึงก่อนที่อาจารย์จะมาเป็นสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยอาจารย์ทำอะไรมาก่อนคะ
คือจริงๆทำหลาย industry มากเลยนะคะคือใช้
ค่ะ
10 ปีในแวดวงพลังงานค่ะ น้ำมันนะคะ แล้วก็อีก 10 ปีในความสวยความงามนะคะเครื่องสำอาง
อื
เวชสำอางนะคะ
ม ค่ะ
แล้วก็อีก 10 กว่าปีนะคะ ในแวดวงยานะคะ
โอ้
คนละอันเลยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะคะ ก็ไปใช้อีก ประมาณ 10 ปีนะคะ ในแวดวงของ SME นะคะ ก็คือเป็นทั้งในแง่ของที่ปรึกษาทางธุรกิจให้วิสาหกิจชุมชนแล้วก็
ค่ะ อื ม
SME ต่างๆ ธุรกิจต่างๆ รวมถึงเป็นคณบดีคณะสร้างเถ้าแก่ค่ะ
โอ้ค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็อยู่แวดวงตรงนี้ค่ะ ทั้ง
ตรงๆมาตรงๆเลยนะกับเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้เลย
ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเรียนถามอาจารย์ว่าจากประสบการณ์ในการทำงานที่ผ่านมาแล้วตอนนี้เรากำลังตื่นตัวกับความน่ากลัวของ E-commerce ที่อาจจะเข้ามาตีตลาดผู้ประกอบการไทยในมุมมองของอาจารย์อาจารย์มองว่ามันมีความน่ากลัวขนาดไหนคะ
ทั้งบวกและลบค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยคุณหนิงคะในดีมีเสียในเสียมีดี
อืม
ดิฉันเชื่อเรื่องนี้มาตลอดนะคะ
ค่ะ
มันถึงมีคนพูดตลอดเวลาใช่ไหมคะว่าออนไลน์ไม่ใช่ทางเลือกแต่เป็นทางรอด
อืมค่ะ
โดยเฉพาะประเทศไทยค่ะ
ค่ะ
ทำไมมันเป็นอย่างนั้นคุณหนิงลองดูภาพอย่างนี้เลยนะคะว่า business ออนไลน์ทั้งหมดเนี่ย เอาเพื่อนบ้านเราละกันเนาะใน Southeast Asia นะคะ
ค่ะ
ประเทศไทย growth 60% สิงคโปร์เนี่ย 47% ในขณะที่อินโดนีเซีย
ค่ะ อืม
15%
ค่ะ
นะคะ อันนี้มันทำไมมันไปได้ขนาดนี้
เราเติบโตมากนะคะประเทศไทย
เพราะ Ecosystem ของประเทศไทยค่ะ มันเชิญชวนและมันล่อใจมาก
อืม
คุณหนิงคะประชากรไทยมี 70 กว่าล้านคน
ค่ะ
คนที่อายุ 6 ขวบขึ้นไป
ค่ะ
มี 71 ล้านคน
ค่ะ
คุณหนิงเชื่อไหมคะว่า มีคนต่อหนึ่งคนนะ มีมือถือถึงเฉลี่ย 1.4 เครื่อง
โอ้เกินกว่า
ที่ 6 ขวบขึ้นไปนะ
ค่ะ
แล้วในบรรดา 71 ล้านคนเนี่ย
ค่ะ
88% เข้าถึงอินเทอร์เน็ต
อืม
แล้วในทั้งหมดเนี่ยประมาณเกือบ 70% เข้าถึงโซเชียลมีเดีย
ค่ะ
อันนี้ก็
ค่ะ
ecosystem อันที่หนึ่งแล้วนะ
ค่ะ
มันหนีไม่ได้ยังไงออนไลน์ต้องมา
ค่ะ
อันที่สอง payment gateway
อืม
payment gateway เชื่อไหมคะว่าเรา advance ประเทศไทยนะคะ advance เป็นอันดับ
ค่ะ
4 ของโลกนะคะ ไม่ใช่ของ Southeast Asia นะคะ
เรื่องการจ่ายเงินออนไลน์ของเราใช่ไหมคะ
gateway ต่างๆ เรา
ค่ะ
QR payment อย่างเงี้ยที่อื่นไม่ทันสมัยเหมือนประเทศไทยนะอันนี้ต้องชื่นชมและให้เครดิตนะคะกับแบงค์นะคะและหน่วยงานต่างๆนะคะโดยเฉพาะกระทรวงการคลังนะคะ
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
อีกอันหนึ่งเวลาขายของออนไลน์นะคิด ตัวปัจจัยที่ทำให้สำเร็จเนี่ยนอกจากจ่ายเงินง่ายแล้วต้องส่งของถึง
อืม
โลจิสติกบ้านเราเนี่ยโดยเฉพาะ last mile โลจิสติกเนี่ยอย่างนี้เลยค่ะ
สุดยอดเลยนะคะ
ครบค่ะ เอายี่ห้ออะไรบอกมาสิคะมีหมดนะคะด้วยเหตุผลทั้งหมดตรงนี้มันก็เลยทำให้
ค่ะ ค่ะ
e-commerce ของเราเนี่ยไปแบบกระฉูด
อืม
แล้วในบรรดาคนที่เล่นอินเทอร์เน็ตประเทศไทย เขาก็มีการทำ survey นะคะ ทุกๆปี เขาก็จะมีการใช้อินเทอร์เน็ตอะไร entertainment การศึกษา research หรืออะไร ปรากฏว่าอันดับ 4 ค่ะช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งช้อปปิ้งช้อปปิ้งนั่นคือเหตุผลทำไม E-commerce มันถึงมา
ค่ะ
แล้วพอเกิดอะไรที่เปลี่ยนแปลงเข้ามานิดนึงนะคะ
ค่ะ
ข่าวต่างๆที่ออกมานิดนึงเนี่ยเราต้องตกใจทันทีเลยว่าตายละ
อืม
SME เราจะเป็นอะไรไหม
ค่ะ
แต่คุณหนิงคะ เอาโลกของความเป็นจริงเลยนะ ทุกอย่างเนี่ยตามที่พระพุทธเจ้าสอนเลย เกิดแก่เจ็บตายค่ะ
อืม
สินค้า launch ออกมามันก็ยังต้องตาย
ค่ะ
business model ก็เหมือนกัน
ค่ะ
มันก็ต้องมีเกิด มีแก่ มีเจ็บ มีตาย แล้วก็ล่วงไป แล้วมันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
ค่ะ
อันนี้คือหัวใจสำคัญก่อนของการที่จะเป็นนักธุรกิจหรือเจ้าของกิจการว่าให้ประสบความสำเร็จ ตอนเป็นคณบดีเราก็จะสอนกันอย่างนี้ตลอดเวลาว่าการปรับตัวค่ะ
อืม
การปรับตัวเป็นสิ่งเป็นเขาเรียกว่าคุณสมบัติที่สำคัญของผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ถ้าไม่อย่างนั้นคุณก็เป็นผู้ประกอบการได้ แต่คุณอาจจะไม่สำเร็จ
อืม
ถูกไหมคะ
ค่ะ
คุณหนิง 20 ปีที่แล้ว โชห่วยกูไคเทสโก้
อ๋อค่ะ
โมเดิร์นเทรดจริงมะเราออกมายกป้ายยกอะไรต่างๆ นานาใช่ไหม
ค่ะค่ะ
12 ปีที่แล้วตอนที่ Lazada เข้ามาใหม่
ค่ะ
ๆ
ค่ะ
โอ้โห เราก็กลัวละ
อืม
เฮ้ย จะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย 9 ปีที่แล้ว สีส้มก็มา Shopee
อืม
แล้ว 3 อาทิตย์ที่แล้ว
ค่ะ
ก็มีเจ้าใหม่เข้ามา
ค่ะ
แพลตฟอร์มของ Lazada ของ Shopee เป็น B2C คือถึง
ค่ะ
Consumer
ค่ะ
แต่มันมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงที่ตอนที่
ค่ะ
3 อาทิตย์ที่แล้วคือ Temu เราพูดขออนุญาต name ไปเลยนะคะ เพราะมันคือความจริง
ค่ะ ค่ะ
Temu เข้ามาเมื่อ 3 อาทิตย์ที่แล้ว
ค่ะ
มาในแพลตฟอร์มอีกรูปแบบหนึ่ง
อืม
ไม่ใช่ business คือร้านค้า
ค่ะ
ถึง consumer ละ
ค่ะ
แต่เป็น F2C
ผู้ผลิต
ผู้ผลิต Factory
ค่ะ
Factory to Consumer
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เรามีหน้าที่ต้องเรียนรู้ แล้วใช้ประโยชน์จากมันให้มากที่สุด
อืม
ขณะเดียวกันเราก็ต้องระวังอะไรที่มันเป็นภัยคุกคาม เราต้องรีบป้องรีบกันเอาไว้
ค่ะ
ไม่ให้สถานการณ์เนี่ยมันแย่ไป
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เนี่ยไม่รู้ตอบคำตอบคุณหนิงปะคะ
ตอบชัดเจนค่ะอาจารย์เพราะว่าเหมือนอาจารย์พยายามจะบอกกับคุณผู้ชมว่า
ตอบไหมคะ
มันไม่ใช่ครั้งแรกของการที่เกิดการเปลี่ยนแปลงในโลกออนไลน์โดยเฉพาะกับ E-commerce แบบนี้
ถูกเลย
มันเกิดการเปลี่ยนแปลงมาหลายสิบปีที่ผ่านมาแล้วผู้ประกอบการเราก็สามารถจะฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ แต่อาจารย์คะความเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้มันแตกต่างจากทุกครั้งที่ผ่านมาเพราะอย่างที่อาจารย์บอกว่ามันเป็นจากผู้ผลิตมันไปถึงมือผู้บริโภคแล้วตัดคนกลางออกเนี่ยซึ่งคนกลางเนี่ยก็คือผู้ประกอบการในบ้านเราก็มีอยู่ไม่น้อยเนี่ยตรงนี้ไม่มีความน่ากังวลอะไรหรอคะ
ค่ะ กลัวค่ะ
ค่ะ
แต่เราต้องกลัวแบบมีสติ
อืม
นะคะ
ค่ะ
คือมีสติยังไง คือในเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่า เอ้ย มัน factory to consumer นะ
ค่ะ
แล้วก็แน่นอนสิ่งที่ตามมาเนี่ยคือราคา
ค่ะ
เพราะว่าแพลตฟอร์มนี้เนี่ยเขาจะให้เราเนี่ยมารวมกันรวมกันเยอะๆ
อืม
ยิ่งรวมเยอะคุณจะซื้อของได้ถูกลงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะค่ะ
มันก็เป็นการปิดปลายนวม
ค่ะ
หนำซ้ำตอนที่มัน launch เนี่ยค่ะ
ค่ะ
มา launch แถม
อืม
ขนส่งก็ฟรีคืนของก็ไม่เสียตังค์คืนได้ภายในเวลาที่กำหนดนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทุกอย่างดูมันเหมือนกับป้ายยายังไงก็ไม่รู้ แต่คุณหนิงคะ มันก็ไม่ใช่ SME ไทยคนเดียวป้า
อื
เขาจัดการเขาไปทำที่อเมริกามาแล้ว
ม อ
อเมซอนืก็ถูกโค่นไปแล้ว
ม ค่ะ
นะคะ แม้กระทั่งอาลีบาบาที่จีนเอง JD ที่จีนเอง
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ก็ถูกกระทบกระเทือนหมด
ค่ะ
นะคะ ลาซาด้าซึ่งแน่นอนเป็นหนึ่งในกลุ่มของอาลีบาบา
ค่ะ
ข่าวออกมาเยอะมากเลยว่าปิดตัวแน่ ลาซาด้ากำลังจะปิดตัวที่เมืองไทยหรืออะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วสุดท้ายก็ไม่ใช่
อืม
แพลตฟอร์มมีการมีไหมมีการปรับโครงสร้าง
ค่ะ
นะคะ แล้วเขาก็ทำกำไรแล้ว เขามีการปรับโครงสร้างมี
อืม
business ภายใต้ มีบริษัทย่อยของเขา 6 บริษัทในเครือ เขาก็ปรับว่าตัวไหนเขาจะทำเงิน
อืม
ตัวไหนเขาจะ stable คือมันเป็น portfolio ค่ะเหมือนกันกลับมาที่เรา
ค่ะ
นะคะ กลับมาที่เราเราก็ต้องมาดูต่อใช่ไหมคะว่าเราจะทำอะไรกับเขาได้ดี หลักการเดียวกันนะ ออนไลน์ที่เข้ามา
ค่ะ
ใน supply chain ใน value chain ตรงกลางมีพ่อค้าคนกลางมากมายหลายทอด พอมีธุรกิจออนไลน์ขึ้นมา มันก็ช่วยทำให้เรา เจอกับ consumer โดยตรง ตัดตรงกลางออก
อืม
อันนี้ก็คือตัดไปอีกหนึ่งห่วงโซ่
ค่ะ
ใช่ไหมคะ ตัดไปอีกหนึ่งห่วงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ยิ่งเข้าใกล้ไปอีก มันจะดีไหมคะ ถ้าเราเนี่ยค่ะ ศึกษาตรงนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบ้านเรานะคะ นอกจากจะเรื่องท่องเที่ยวที่ทำเงินทำมาหากินแล้ว อีกอันหนึ่งที่สำคัญมากกับประเทศไทยก็คืออุตสาหกรรมเกษตรกรรม
อืม
เกษตรกรรมเป็นใครจะว่าดิฉันเชยก็แล้วแต่นะคะ แต่ดิฉันว่ายังไงไทยแลนด์ก็ยังเป็นครัวเป็นคนป้อน
เป็นครัวของโลก
ครัวของโลกใช่ไหมคะใช่คำนี้เลยคุณหนิง
ค่ะค่ะ ค่ะ
เรายังป้อนทุกคนอยู่เกษตรกรในประเทศไทยมีต้องกี่สิบเปอร์เซ็นต์ล่ะ
อืม ค่ะ
ใช่ไหมคะ ชาวนา 14.7 ล้านคน เกษตรกรอีกต้องเท่าไหร่ ชาวสวนอีกต้องเยอะ
ค่ะ
จะดีไหมถ้าหากว่าเราไปจอยแพลตฟอร์มนี้
เขาตอนนี้เขาอนุญาตให้ผู้ประกอบการที่ไม่ใช่คนจีนไปขายได้ด้วยใช่ไหมคะ
เขา เปิดตัววันที่ 29 กรกฎาคมที่ผ่านมา
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เกษตรกรหรือชาวสวน เราก็เหมือนกับเป็น factory ใช่ไหมคะ เป็นผู้ผลิตใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เราไป participate ในนี้เราจะได้เจอ consumer โดยตรง
อืมอืม
และยิ่งเราเจอ consumer โดยตรง สิ่งที่เราได้ตามมาอีกอันหนึ่งคือข้อมูลนะคะคุณหนิง
ค่ะ
ทำให้เรารู้ว่าเทรนด์ต่อไปจะเป็นยังไง เราจะขายของอะไร
อืม
อันนี้พูดในฐานะ factory แล้วนะ
ค่ะ
พูดในฐานะที่ร้านค้าออนไลน์เพราะเรามีพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เยอะ
ค่ะ ค่ะ
ที่เราใช้คำว่า SME หรือ Micro SME ก็แล้วแต่
ค่ะ ค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์คะ ตรงนี้มันก็เป็นตลาดขายส่งที่สำคัญไหมคะ
อืม
ที่เราจะไปช้อปปิ้งของ
ราคาถูก
ถูกลง
อ๋อ
ใช่ไหมคะ แล้วเราก็ได้ศึกษาด้วยอย่าไปเอาของที่มันขายไม่ดี
ค่ะ
เอาของที่มันขายดี
ค่ะ
ใช่ไหมคะ มันก็จะได้แต่ที่สำคัญเราต้องหัดในการที่ทำ analyze ข้อมูล
อืม
ไม่ใช่แบบ เอาอุ๊ยอะไรถูกใจถูกใจคนขายอะมันไม่ได้
อื
มันต้องถูกใจคุณคนซื้อ
ค่ะ
แล้วก็ศึกษาตรงนั้นแล้วเอา Data มา analyze สิ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ จะได้สั่งของที่ขายดีเข้ามา
ค่ะ
แล้วก็มาขายในร้านค้าออนไลน์ของเรา อันนั้นคือเอาแบบดิบๆเลยนะคะ อันนั้นดิบๆ อีก step หนึ่งที่ให้มันยั่งยืนขึ้นมาอีกนิดหนึ่งเพราะว่าเราก็ต้องเตรียมพร้อมทั้ง quick win แล้วก็ long term
ค่ะ
long term ดิฉันมองยังไง ดิฉันก็มองว่าถ้าจะให้ long term มากขึ้น จะดีไหม ถ้าหากว่าเราเนี่ย หลักการ marketing เดิมยังใช้ได้อยู่นะคะ ดิฉันเผอิญแบบเป็นคุณครูนิดนึงนะคะขออภัยนะคะ การสร้างความแตกต่าง
อืม
มันยังคงใช้ได้อยู่นะ
ค่ะ
differentiate positioning
ค่ะ
คุณหนิงคะเราเคยโวยวายขอโทษค่ะ ใช้คำไม่เพราะ เราเคยพูดแบบกังวลใจมากๆ เวลาที่กางเกงช้างอะค่ะ ถูกโจมตีโดยแพลตฟือร์มต่างชาติใช่ไหมคะเหลือไม่กี่บาท
อืม อ ม ค่ะค่ะใช่ค่ะ
แต่สุดท้ายเราเก่งนะคะ
ค่ะ
คนไทยเราเก่ง เราบอกว่า
ค่ะ
โอเค ตัวละไม่กี่หยวนเนี่ย
ค่ะ
5 หยวน
ค่ะ
10 หยวน
ค่ะ
ไม่ใช่ละ
อืม
อย่างเราเนี่ยมันไม่ใช่ เพราะ perception ของสินค้าไทย
ค่ะ คุณภาพ
ถูกค่ะ
เรื่องผ้าเรื่องลายการวางลายของเราใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะ
อ๋อ
ใช่ไหมคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราจะต้องปรับตัวเอง
ค่ะ
แล้วก็สุดมันจะยั่งยืนมากกว่า การมีแบรนด์เป็นของตัวเอง
อืม อ
มันจะยั่งยืนมากกว่า
ืม ค่ะ
มันเหมือนอะไรดีอะคุณหนิงคะ เหมือนเราเป็นมะเร็งอะ
ค่ะ
แล้วเราจะไม่มีชีวิตต่อเหรอ
อืม
เราก็ต้องอยู่กับมะเร็งอย่างมีความสุข
ค่ะ คือเราปฏิเสธความเปลี่ยนแปลงไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้โลกมันหมุนทุกวัน
ค่ะแต่ที่อาจารย์ขาในมุมของภาครัฐก็แล้วกันนะคะและอาจารย์เองก็อยู่ฝ่ายนิติบัญญัติด้วย
ค่ะ ค่ะ
คือตอนนี้ถ้ามองในมุมของผู้ประกอบการที่ต้องยอมรับและปรับตัวนะคะซึ่งหลายท่านก็คงจะปรับตัวพยายามจะปรับตัวแล้วล่ะแต่ว่าถ้ามองในมุมของตอนนี้อาจารย์ก็อยู่ในฝ่ายนิติบัญญัติด้วยสมาชิกวุฒิสภาด้วยเนี่ยอาจารย์มองว่าควรจะมีข้อเสนอแนะในเชิงนโยบายในการที่จะปกป้องผู้ประกอบการเรายังไงเพราะว่าเอาละเราปฏิเสธความเปลี่ยนแปลงไม่ได้แต่เราจะทำยังไงให้การค้าขายที่เกิดขึ้นมีความเป็นธรรมที่สุด
โอเคค่ะ งั้นก่อนที่จะไปเรื่องของการปรับแก้กฎหมายนะคะ
ค่ะ
ขออนุญาตเอาเร็วกว่านั้นนิดนึงได้ไหมคะ เพราะคุณหญิงก็รู้ว่าการปรับแก้กฎหมายมันใช้เวลา
ค่ะ ผมใช้เวลาค่ะ
เอาแบบที่ทันใจเลยดีกว่า เพราะ SME เราก็ใช้เวลานานรอไม่ได้เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะล้มหายตายจากกันไปซะก่อน
ค่ะ ค่ะ
เอากฎหมายที่มีอยู่แล้วแหละ
อืม
คุณหญิงเชื่อไหมคะ ดิฉันโชคดีได้มีโอกาส คุยกับท่านทูตจีน
ค่ะ
กับประเด็นที่ดิฉันก็กังวลใจเนาะ 2-3 อาทิตย์มานี้เนี่ยข่าวเรื่องนี้แรงมากโชคดีมากที่มีข่าวการเมืองมากลบ
ค่ะ
ไม่งั้นคนจะร้อนกว่านี้
ค่ะ
2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาพอมีข่าวเรื่องนี้ ดิฉันมีโอกาสได้เจอท่านทูตท่านหาร
อืม ค่ะ
ดิฉันกล้าเนมเลยนะคะพอขออนุญาตท่านมาแล้ว
ค่ะ
ดิฉันบอกว่ามีความกังวลใจเรื่องนี้ ท่านหารก็บอกว่าท่านหารก็กังวลใจเรื่องนี้ เพราะว่ามันกำลังทำลายภาพพจน์ของธุรกิจจีน
อื
ท่านก็ไม่สบายใจ
ม ค่ะ
สิ่งที่ท่านฝากมา ท่านก็บอกว่าทำยังไงดีอะชยานันท์ดรเปอร์ท่านเรียกดรเปอร์นะคะ ท่านก็บอกว่า อยากให้กฎหมายเขาไม่อยากให้จีนเทาเข้ามานะคะท่านบอกมาแล้วเนี่ยเสียภาพคนจีน
อืม ค่ะ
ทำให้ไปกลบจีนขาว
ค่ะ
เพราะจีนขาวก็มา
อย่างถูกต้อง
ทำประโยชน์เยอะแยะมีการจ้างงานก็เยอะแยะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นท่านก็ไม่ชอบไม่อยากเกิดจีนเทาท่านก็บอกว่าอยากให้กฎหมายเนี่ยเอาจริงเอาจังหน่อยได้ไหม
ค่ะตามกฎหมายค่ะ ค่ะ อื
จับจริงๆเลย
ม
อันที่ทำไมถึงพูดอย่างนี้นะคะ refer ไปถึงท่านเพราะว่าท่านก็ไม่สบายใจซึ่งมันก็ดีนะคะตรงกับเรานะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เพราะอันแรกเลยค่ะภาษี
อืม
ดิฉันก็ลงพื้นที่
ค่ะ
ก็ไปคุยกับพวกคนจีนเนาะที่เอาของมาขายแล้วพวกนี้มีโกดังเยอะแยะเลยในบ้านเราไม่ต้องข้ามมาจากจีนเลยนะสั่งปุ๊บเราได้ปั๊บเลยนะ
อืม ค่ะใช่ค่ะ
พวกนี้บอกว่าเอาของมาแล้วแล้ว you จ่ายภาษีหรือเปล่าเนี่ย you ไม่ได้จ่ายภาษีเลยนะ
อืม
I จ่ายแล้วภาษี
เหรอคะ
เขาบอกเขาจ่ายแล้ว
จ่ายยังไงคะ
อันนี้ <laughs> ปิดไว้ในคือ
<laughs> ในฐานที่เข้าใจ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการตรวจเนี่ยค่ะจึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่เราต้องไม่ยอมกรุงศรีอยุธยาเราเสียกรุงเพราะคนไทย
อื ม ค่ะ อืม
ครั้งนี้เราต้องไม่เสียดุลทางเศรษฐกิจต้องไม่เสียกรุงทางเศรษฐกิจเพราะคนไทยด้วยกันพวกเราทุกคนมีหน้าที่ในการปกป้องผู้ประกอบการ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะเพราะนั้นเรื่องแรกเลยนะคะก็คือเรื่องของภาษีขอเก็บกันจริงๆมีอยู่แล้ว
เพราะกฎหมายมันมีอยู่แล้ว แต่อาจจะแบบว่าปิดหูปิดตาอะไรกันไปมองไม่เห็นบ้างอะไรบ้าง
อาจจะแบบทำไม่ถึง100เนาะเราก็อยากให้ถึง100ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
อันนั้นอันที่หนึ่งอันที่สองมันก็มีการตกลงกันเป็น agreement กันระหว่างประเทศเนาะว่าสินค้าที่มีมูลค่าต่ำกว่า 1,500 บาทจะไม่เก็บจะมีการเวฟไม่เก็บเรื่องของภาษีนำเข้า
อืม ค่ะ
นะคะแต่ อันนั้นเวฟก็จริงอยู่ แต่มันมีภาษีตัวหนึ่งที่เราไม่เคยเวฟมาก่อนนะคะก็คือภาษีบริโภคก็คือ consumption tax หรือที่เรารู้จักในนามของ VAT นะคะ
อืมอืม
VAT 7% เนี่ย
ค่ะ
เราไม่เคยยกเว้นนะคะ
ค่ะ
ยังไงก็ตามเนี่ยทางศุลกากรก็ต้องช่วยเก็บตัวนี้เพื่อนำส่งสรรพากร
อื
นะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้
ม
7% ไปแล้วนะ
ค่ะ
มันจะเป็นการที่ลดแกปของราคาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทำให้ผู้ประกอบการที่ข้ามชาติเข้ามากับผู้ประกอบการที่จ่ายกันแบบตรงๆในบ้านเรา แกปมันลดลง
ใช่ช่องว่างน้อยลงบ้าง
มีผลนะช่องบ้างใช่ไหมคะ 7% ก็เยอะหนูเนาะค่ะแล้วก็อันนั้นคืออันที่หนึ่ง
ค่ะบ้างบ้างค่ะ เยอะอยู่ค่ะ ค่ะ
อันที่สองดิฉันดีใจนะคะจริงๆแล้วเนี่ยต้องขอบคุณรัฐบาลไม่ใช่รัฐบาลนิ่งนอนใจอันนี้ต้องให้เครดิตกันนะคะท่านก็ออกมาพูดก็เห็นอยู่ว่าท่านก็ออกมาแล้วก็ ท่านมีการสั่งการมาแล้วด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นท่านนายกหรือรองนายกก็ตามนะคะก็ไม่ได้นิ่งนอนใจที่จะให้ทุกท่านบูรณาการซึ่งดิฉันเห็นด้วย 1,000,000%ค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นทางอย.
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดเลยอย.มอก
อื
ส
มเรื่องมาตรฐานของสินค้า
ใช่ไหมคะ สคบ
ค่ะ
แม้กระทั่งฉลากสินค้าที่เป็นสินค้าจีนยังไงก็ต้องมีภาษาไทยกำกับ
ค่ะ ต้องมีฉลากภาษาไทยอืม
ใช่ไหมคะสิ่งเหล่านี้เนี่ยต้องตรวจสอบแล้วก็ต้องตีกลับเลย
ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่เราทำได้ทันทีจริงไหมคะคุณหมิง
ใช่ค่ะทำได้เลย
เนาะอันที่สองก็คือเรื่องของไอ้เรื่องที่เราพูดตลอดเวลาเรามีพระราชบัญญัติกิจการต่างด้าว
<laughs> ค่ะ อื
เราพูดตลอดเวลาว่า SME อยู่ไม่ได้แล้วถูก
ค่ะ
SME จีนเข้ามาตี เรามีพระราชบัญญัติกิจการต่างด้าวนะคะ แล้วบอกเลยนะคะ list ยาวเหยียดเลยนะคะ ว่ากิจการใดที่ทำไม่ได้
อืม
แม้กระทั่งร้านอาหารยังทำไม่ได้เลยนะคะ
เอาจริงเหรอคะ
ใช่ไหมแต่คุณหญิงบอกว่าเอ้ย
<laughs> ทำไมแถวห้วยขวางเนี่ย
ไชน่าทาวน์2
เจ้าของแต่คนจีนทั้งนั้น
และทั้งร้านด้วย
<laughs> ถูกค่ะลูกจ้างก็คนจีนค่ะ
ถูก มันจึงเป็นที่มาของทัวร์ศูนย์เหรียญไง
อ
ร้านืค้าศูนย์เหรียญไงมหาวิทยาลัยศูนย์เหรียญยังมีเลยใช่ไหมคะ
ม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จริงๆไม่ได้
อืม
แต่ คนไทยไม่ใช่เหรอ
อืม
ที่ไปเป็นนอมินี
อืมค่ะ
ใช่ไหมคะถ้า
ใช่ค่ะ
ซึ่งกฎหมายมีแล้วว่า แต่ว่าถ้าเราปฏิเสธที่จะไปร่วมมือทำอย่างนั้นเราคือคนไทยเนาะปฏิเสธที่จะไปร่วมมือตรงนั้น
ค่ะ
มันก็ถือว่าเป็นการปกป้อง SME ไทยแล้วล่ะ
อืม
นะคะ เขาจะได้อยู่ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ เรื่องของที่ดิฉันอยากจะพูดอีกอันหนึ่งคือ มันอาจจะระยะยาวสักนิดหนึ่งนะคะ แต่เรื่องนี้ดิฉันก็อยากจะพูดว่ามันมีการคุยกันระหว่างประเทศนะคะ เราเรียกอันนี้ว่าแบบใช้มันเป็น inclusive framework ที่ตกลงกันระหว่างประเทศ
ค่ะ
นะคะ ภาษาไทยขอแอบดูนะคะ ภาษาไทยยาวนิดหนึ่งนะคะ คือการกัดกร่อน ใช่ไหมคุณใช่ไหมกัดกร่อนฐานภาษี
กัดก่อน
กัดกร่อน
กัดกร่อน
กัดกร่อนฐานภาษี
ฐานภาษี
และโยกย้ายกำไรไปยังประเทศที่มีอัตราภาษีต่ำคือพวกประเทศผู้ประกอบการในประเทศที่ภาษีสูงๆอ่ะ
ค่ะ
เขาจะไปย้ายไปผลิตในประเทศ ที่ฐานภาษีต่ำหรือได้เวฟภาษี
อื
ตามเรื่องของการเจรจาทางการค้าระหว่างประเทศเนาะ
ม ค่ะ ค่ะ
พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเกิดอะไรขึ้น เราก็เกิดความไม่แฟร์สิ
ค่ะ
ไม่แฟร์กับประเทศอื่น ไม่แฟร์กับผู้ประกอบการที่สเกลไม่ได้อะ
อืมอืม
และต้นทุนสูงอะทำยังไง
ค่ะ ค่ะ
ก็มีการตกลงกันเรื่องนี้แม้กระทั่งประเทศไทยเราก็อยู่กำลังเจรจาเรื่องนี้อยู่
อ๋อ
ซึ่งสาระสำคัญมี 2 อัน
ค่ะ
สาระสำคัญก็คือทำยังไงที่เราจะให้ บริษัทข้ามชาติ ที่ ไม่มีคือไม่มีกายภาพคือไม่มีฐานอยู่ในประเทศ
ค่ะ
ให้เขามาเข้าระบบ
อืม
ให้เขามาจดทะเบียน เพราะอะไรการที่มาจดทะเบียน
ค่ะ
เพราะเราจะได้ ภาษีค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นขออนุญาตย้อนกลับไปนิดนึงนะ ที่คุณหนิงถามว่า
ค่ะ
การมีแพลตฟอร์มข้ามชาติเข้ามาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
SME เดือดร้อนกระทบ SME มันไม่ใช่กระทบแค่ SME นะคะ
ค่ะ
มันกระทบรายได้ของประเทศไทยด้วยนะคะ
เพราะเขามาเขาไม่ได้มีบริษัทในประเทศไทยใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ต้องเสียภาษีรายได้นิติบุคคล
เราเก็บอะไรเขาไม่ได้เลย
จะทำให้เราอะไม่ถึงเป้านะ
สูญเสียรายได้
ภาษีที่สรรพากรเก็บจะไม่ถึงเป้านะ
ค่ะ อืมอืม
จะบอกไม่กระทบไม่ได้นะ ถูกไหมคะ แต่การที่มีการเจรจาเรื่องนี้
ค่ะ
มันจะช่วยทำให้แพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยค่ะ การบริการต่างๆ เข้ามาต้องจดทะเบียน
อืม
พอจดทะเบียนเข้ามาปุ๊บเนี่ย เหมือนทุกวันนี้ก็เริ่มแล้วนะคะสำหรับ
ค่ะ
เขาเรียกว่า e-service tax
ค่ะ
แต่แพลตฟอร์มยังไม่ได้ ยังไม่ได้แบบ บังคับทั้งหมดเพราะฉะนั้นถ้าอันนี้จริงจังแล้วก็สำเร็จ
อืม
เราจะทุกคนที่ค้าขายให้กับคนผู้บริโภคคนไทยต้องเข้ามาจดทะเบียน
อื
พอเท่าถึงแม้เขาจะไม่มีออฟฟิศอยู่เมืองไทยก็ตาม
ม ค่ะ
พอมาจดทะเบียนปุ๊บเนี่ยภาษี VAT เอ่ยภาษีรายได้นิติบุคคลเอ่ย
ค่ะ อืม
ก็จะได้นำเก็บได้
อืม
ก็จะเป็นการยิ่งลดช่องว่างในเรื่องของขีดความสามารถการแข่งขันของ
ค่ะ
SME ไทย
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
กับอีกอันนึงเนี่ยมันจะช่วยมันอาจจะ detail มากไปนิดนึงนะคะ ในการเจรจาครั้งนี้เนี่ยนะคะ นโยบายตรงนี้จะช่วยไปถึงกับพวกที่บริษัทที่ใหญ่ ๆ แต่จ่ายภาษีต่ำๆนะคะ
อืมอืม
อาจจะน้อยกว่าดูแล้วมันไม่น่าใช่นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะ มีการคุยเรื่องนี้ detail ว่าภาษีจะต้องมีการจัดเก็บยังไง ซึ่งก็จะนำรายได้มาสู่ประเทศไทย รายได้ตรงนี้เนี่ยนะคะมันเราเรียกว่า จะทำให้มันเราจะไม่เห็นเจอใน GDP เพราะเราไม่ได้เก็บภาษี
อืมค่ะ ค่ะ
แต่เมื่อนำกลับเข้ามาแล้วเนี่ย
เยอะไหมคะอาจารย์
เอาให้เห็นภาพอย่างนี้ดีกว่า บอกตัวเลขไปแล้วเดี๋ยวจะบอกเท่าไหร่หรอ ก็แค่นั้น
อืม
มันอาจจะพอๆกับข้าวที่เราส่งออกไปต่างประเทศอะต่อปีอะ
อือหืออือหือ <laughs> ก็ไม่น้อยนะคะ
เยอะนะ
ไม่น้อยนะคะค่ะ
เยอะนะ เยอะมากนะคะซึ่งถ้าตรงนี้ทำได้สำเร็จก็ดี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ดิฉันทำคิดว่ายังไงคะ ตรงนี้เป็นขั้นตอน ตอนนี้เป็นขั้นการเจรจา
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้นะดิฉันก็อยากจะฝากค่ะ ขอฝาก ทุกอย่างดีหมด แต่ขอร้องในเรื่องของ speed of time ค่ะทำไงที่จะเร่งให้สิ่งตรงนี้มันเสร็จเร็วๆ
ค่ะ อืม
ถ้าเสร็จเร็ว SME ไทยก็จะรอดเร็ว
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆ ตรงนี้เนี่ย อันนี้ยังพอจะมีเวลาไหมคะคุณหนิง
เหลืออีก5 นาทีค่ะอาจารย์
อันนี้คือก็พูดในเชิงของกฎหมายนะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องกฎหมายเต็มๆเลยนะ คุณหนิงค่ะ
ค่ะ
แต่อีกอันหนึ่งเนี่ยชวนคิดนะคะ แอบชวนคิด คุณหนิงคะวันนี้เนี่ย เราไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะ ที่จะน่ากลัวกว่านั้นนะคะ ผู้ประกอบการไทยหรือแม้เกษตรกรไทย หรือผู้ผลิตในบ้านในไทยแลนด์เนี่ย เราไม่เคยรู้เลยนะ ว่า ตัวเลขค้าขาย transaction ต่างๆ นานา Data ต่างๆ ที่อยู่บนแพลตฟอร์มเนี่ยเราไม่เคยเห็นนะ
อื
เราเห็นแค่ของที่เราขาย
ม ค่ะ
คนที่เห็นคือเจ้าของแพลตฟอร์ม
ค่ะที่ได้ข้อมูลทั้งหมดไปเลยนะคะ
นะคะ
Big Data เลยนะคะอาจารย์
ทั้งหมดเลยนะ
ค่ะ
คุณหญิงคะเชื่อไหมคะว่าที่จีนนะคะ มีอันนึง ดิฉันคิดว่าอันเนี้ยดี เรียกว่า e-commerce park ผู้ประกอบการทาง
อืม
e-commerce ทั้งหลายเนี่ยจะไปนอนกินขายของอยู่ใน e-commerce park กันนี้เลยอะและจะเข้าถึงข้อมูลได้
อืม
พอเข้าถึงข้อมูลได้เขาสามารถเอาข้อมูลมาเขาเรียกว่าเอามา analyze มาวิเคราะห์ข้อมูลว่า
ค่ะ
ลูกค้าชอบอะไรสีอะไรขายดี
อืม ค่ะ
SKU ไหนไปได้เทรนเป็นยังไง
อืม
เพื่อจะได้มาคืออยู่ไม่ต้องไปจ้าง ไปทำ market research เลย นี่คือการเรียกว่าการวิจัยที่ดี
ค่ะ
และคุณก็มาปรับปรุงสินค้าคุณ ให้โดนใจผู้บริโภค
อื ม
ทำไงดีอะในเมื่อ Data ทุกวันนี้มันก็ตรงไปตรงมา
ค่ะ
คนที่มีสิทธิ์เป็นเจ้าของได้คือเจ้าของแพลตฟอร์ม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นดิฉันเห็นความเหนื่อยของฝ่ายบริหารนะคะทางพูดง่ายๆทางรัฐบาลที่ต้องไปเจรจาการค้านะคะ แล้วก็ไปเจรจาหลายเรื่องเลยเหนื่อยเหนื่อยไหมเหนื่อยมากนะคะ แต่ถ้าจะเป็นไปได้นะคะ ถ้าสามารถเจรจา
อืม
คือขอความร่วมมือดีกว่าเนาะอย่าเรียกว่ามันก็ไม่ไปบังคับกันไม่ได้นะคะ ขอความร่วมมือขอแชร์ข้อมูลเหล่านี้นะคะ แล้วก็ขอแชร์ข้อมูลให้ผู้ประกอบการไทยเข้าถึง
อืม
นะคะ เพื่อจะได้มาวิเคราะห์ข้อมูล และเราจะได้ผลิตสินค้าที่ตอบโจทย์ อันนี้ตลาดมันจะไปไกลมากกว่า ซึ่งดิฉันมองว่าอันนี้คือยั่งยืนสุดๆแล้วล่ะ ไม่รู้จะพูดตรงไหนได้ดีกว่าอันนี้นะคะ
อืม ค่ะ
แต่นั่นหมายความว่าก็ต้องได้รับความยินยอม ดิฉันก็แอบหวังใจค่ะว่าประเทศจีนกับประเทศไทยเรามี relationship ที่ดี ก็น่าจะ support กันละกัน อันนี้ไม่ได้หักคอนะคะ แต่ได้แต่หวังนะคะและคิดว่าคงจะเป็นไปได้นะคะเพราะถ้าตรงนี้เกิดขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ
power of data ค่ะสำคัญที่สุดค่ะ
อืม ค่ะอาจารย์ค่ะเหลือเวลาประมาณ2นาทีกว่าๆอยากให้อาจารย์ได้ฝากในมุมของ เป็นนักวิชาการด้วยและผู้มีประสบการณ์ด้วยสำหรับผู้ประกอบการ SME ในขณะนี้ว่าในระหว่างที่รอว่า เดี๋ยวรัฐบาลจะตั้งครม.ใหม่จะอะไรและกว่าจะมาคุยกันถึงประเด็นที่อาจารย์ฝากไว้ว่าต้องมาเร่งมือในตรงนี้เนี่ยมันคงจะมีช่องว่างอยู่พอสมควรผู้ประกอบการไทยจะต้องทำยังไงคะในขณะนี้ค่ะ
ดิฉันไม่อยากจะมายิ่งเขย่า
ค่ะ
ให้ทุกคนกลัว
ค่ะ
แต่สิ่งที่เราต้องรับมือเราต้องรับมืออย่างมีสติ และดิฉันเนี่ยก็เลยอยากจะฝาก SME ไทยว่า พวกเราเก่งอยู่แล้วค่ะ ดิฉันมั่นใจมากเลยนะคะ เพราะคลุกอยู่กับ SME มานาน
ค่ะ
ดิฉันมั่นใจว่าเก่งอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่เราอย่าตกใจต้องมีสตินะคะ แล้วก็หาให้เจอว่าตรงไหนคือปัญหา แล้วเราจะได้แก้ปัญหาให้ถูกที่คัน
ค่ะ
เกาให้ถูกที่คันนะคะ
ค่ะ
แน่นอนดิฉันก็มั่นใจค่ะว่ารัฐบาลต้อง support แม้กระทั่งนิติบัญญัติก็ต้อง support นะคะ
อืม
ดิฉันก็เลยขออนุญาตฝากไปเลยได้ไหมคะว่าหลาย
ค่ะ
ๆ ท่านอาจจะยังไม่ทราบนะคะ จริง ๆ แล้วเนี่ยที่สภาของเราเลยโดยเฉพาะวุฒิสภาค่ะ ก็มีช่องทางนะคะ มีปัจจุบันยังมีช่องทางก็คือทุกคนสามารถส่งแบบมีเรื่องร้องทุกข์ได้ เราเรียกว่า
อืม
เป็น channel ในการร้องทุกข์นะคะ
ค่ะ
ชื่อร้องทุกข์ทับศัพท์เลยนะคะ RONGTOOK ร้องทุกข์
อืม
.senate.go.th
ค่ะ
นะคะ แล้วดิฉันมั่นใจว่าตอนนี้เราก็อยู่ในการพัฒนาระบบ แล้วก็จะมีช่องทางใหม่ ๆ เพิ่มขึ้น ที่จะเป็นช่องทางในการเชื่อมกับประชาชน SME แล้วก็ฝ่ายบริหาร เพราะหน้าที่ของเราไม่ใช่เป็นฝ่ายค้านค่ะ
ค่ะ
วุฒิสภาแล้วก็มีหน้าที่ในการที่ต้อง support ทุกๆ คนรวมถึงรัฐบาล หรือฝ่ายบริหารนั่นเองนะคะ เราต้องไปหนึ่งเดียวกันค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็รวมถึงเป็นที่พึ่งให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะกับผู้ประกอบการ SME ด้วยนะคะมีประเด็นไหนก็ส่งมาได้ทางช่องทางนี้นะคะวันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะดร.ชญาน์นันท์
แน่นอนเลยค่ะ ค่ะ
ติยะตระการชัยท่านสมาชิกวุฒิสภาขอบพระคุณอาจารย์นะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
หมดเวลาของเคลียร์คัดชัดเจนค่ะอันนี้กับอาจารย์ลาไปพร้อมๆกันเลยนะคะสวัสดีค่ะ
PWA